ข้าวหิวข้าวมันว่า
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เออ
เอาคือเป็นจังซั่น
บ่ฮู้
โอ้ยเนาะ
ก็เลยว่าอันโอ๊ยอันเขากินเขากินแล้วว่างหันนี่ละก็เลยว่าเบิดแล้วบ่พ่อพุ่นนะเบิดแล้วใช้ข้าวสารพะนะ
เออ เออ
หุงกินเอง
อู้ข้อยก็ว่าอยู่อันข้อยก็ข้อยก็ว่าอยู่เป็นหยังสิมาขอเขากินจังได
อืม
ขนาดหมู่ข่อยยังบ่ได้กินอยู่มาขอเขาจังไดหมู่ข่อยยังบ่มีกินอยู่
เป็นหยังมันคือบ่กิน
หัวหน้าบ่ให้กิน
อ้าว
มาสร้างว่าแท้เขาคือบ่ให้เจ้ากิน
จักเรากี่ที
บ่ได้ขี้ถี่
เป็นหยัง
อันรถสิบสองล้อน่ะเขาให้รถแห่น่ะสิบสองล้อสิบสองล้อก็จริงแต่ว่าน้ำหนักห้ามเกิน
เออ
อ๋อ
อ้าว
แม่น
ก็เลยให้ควบคุมอาหาร
แม่น
อ๋อ
เจ้าคือบ่ถอดล้ออะไรหั่นออกข้อยกินข้อยได้สามติ๊บพุ่นเลยล่ะข้อย
เออว่ะลืมคิดพ้อโอ้พี่น้องคือเบิ่งหลายแท้มื้อนี้
อืม
โอ้
โอ้มาหยังเนาะบัดนี้เนาะ
ป๊าด บ่เคย
เออ
ตั้งแต่ผมไล่มาบ่คนบ่เคยเบิ่งฮอดยี่สิบจักเทื่อน่ะ
โอ้ยโอ้ย
มื้อนี้ฮอดร้อยอ่ะ
โอ้ย
มึงพุ่นน่ะ
อ้วนน่ะ
อันนี้นี่อิหยังช่องหยังนี่ช่องหยังนี่
อันนี้ซ่องต่อต่อ
โต๊ด
เออซ่องโต๊ด
ต้องตดแม่
เอา
อืม
ไปไกลๆ
อืมยันออกไป
บ่แม่นสายตายาว
ว้าย
ผู้หนึงสายตาสั้นผู้หนึงสายตายาว
บ่เหงาแต่สายตาเลย
อิหยัง
เออ
เว้าได้อยู่บ่นี่
เอา เดี๋ยวขออนุญาต
ผมเราก็เหงา
เดี๋ยวว่าขออนุญาตทักถ้วยเพิ่นก่อน
ทักทาย
ใช่
ทักทายทักทายมันขึ้นมาก่อนในภาษาอังกฤษ
อิหยัง
เอาอ่านให้มันออก
คุณโคโจ
อ่านแม่นบ่อ้าย
เอากับ K O J O J O
คุณ คุณ โคโจ
โค
ซาโตรุ
คอมันโอนี่มันสระโอแล้วก็คอควาย
อ่า
โคย
อุ้ย
เอาคออูจอโคย
อิหยังวะจอจอจาน
อ่ะ
แมนบ่จอจานไหมโอ้โคชอะไรสวัสดีนะครับสวัสดีพี่พี่แม่แม่พี่พี่น้องๆทุกคนนะครับคุณเอ่อเอ่อโอ้ยวันนี้คือจะอ่านสื่อบ่เบิดดอกย้อนว่าพี่น้องเขามาเบิ่งหลายนะครับ
อุ้ยอ่านเมนบ่ทันเลยพ่อ
จักเขามาเบิ่งหลายย้อนหยัง
อ่านบ่ทัน นะพุ่นน่ะ F เอาหมู่เจ้าคือฮู้
อ่ะ
เอฟ ซี อาจารย์บอลแล้วก็อาจารย์ลีโอ เอฟ ซี น้อง เอฟ ซี น้องลีโอแล้วก็อาจารย์บอล
เออ
เออ
อืมโอเคครับผม
ครับผม
กำลังใจพ่อเข็มขอบคุณหลายๆครับตามมาจากช่องน้องลีโอ
ครับ โอป้า
เอฟ ซีไต้หวันขอบคุณหลายๆครับ
บ้าโถ
นะครับ เอฟ ซี น้องสิงห์ก็มี
อืม
เออ
ครับผม เอฟ ซีน้อง
มีมี เอฟ ซี น้องขาวไหม
น้องสร้างน้องสร้างเอฟซีน้องสร้าง
ไม่มีน้องน้องช้างแล้วก็อาจารย์บอลนะครับที่เขาเอารูปขึ้นหน้าปกนี่คือเอาขึ้นตัวผู้เจ้าซื้อนะ
อืม อืมเอิ้นเจ้าหมู่เจ้ามาเบิ่งกันซื่อดอก
มัน
แม่
มันมันมากินเขาอันเมื่อแล้ว มันมากินเขาอันเมื่อแล้ว
อืม
นะครับขอบคุณหลายๆก็แล้วกันนะครับเอาอย่าเฝ้า เอาพี่น้องเบิ่งพอสองร้อยนี่เชิญศิลปินรับเชิญเลยแขกรับเชิญแข
อืม
หมายถึง
กรับเชิญก็ว่าได้
อ่า
อืม
เอาพี่น้องเบิ่งพ่อสองร้อยเนี่ยเอา
หมายถึงช่องใด
เบิดทุกช่อง
เออเพิ่นร่วมกันแมันวะเออ
อุ้ย
<laughs> สุร้องเพลงฮอดไสล่ะ
บ่รู้พ่อ
ฮอดฮอดปลายฟ้าฮอด
ว่า
ขึ้นไปสูง
เพลงฮักฮักสาวโคกกลาง
อืม
ตามลูกเบียร์ลูกบาสมา
เอา
ครับครับผมเดี๋ยวใจเย็นๆครับพ่อครับ <laughs> รู้สึกว่าที่ถือรู้สึกว่าเพิ่นตะ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งตามเข็มและเบียร์บาทขอบคุณหลายๆครับผมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับถ้ามีสิ
ไหนอะ ลีโอกับบอลบอลบ่
เออลีโอก็พอน
เออ
เอาเอาทุกๆช่องทางนะครับ ทุกๆอ่าพอร์ตแฟมก็แล้วกันนะครับ
ครับ
แพลตฟอร์ม
เออแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มแพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์ม
มันมักบอกตีลังกาจักแม่นอีหยัง
อืม
สู้ได้จดไว้ว่าเพิ่นขอเพลงหยังแน่
จดไว้อยู่นี่
จดไว้บ่เพิ่นบ่ขอเพิ่นเพิ่นเน้นคุยกัน
เออหมด เออมื้อนี้
อืม
ยันออกไปอีกแล้วโอ้
วันนี้เราจะไม่ร้องเพลง
อ่า
เราจะเน้นนินทากันนะครับผม
ครับ
โอ้โห
ว่าชิบหายแล้วว่าพ่อมื้อนี้ผมลาเด้อ
มึงเนี่ยเปิดรายการก่อนกู
อืม
เออเอานะครับเสียงพ่อเหมือนคนตื่น
เหมือนคนนอนตื่นใหม่
โอ้พ่อตื่นนานแล้วแต่ว่าพ่อนอนต่อ
เพื่อ
ฮะเอาเลยวะนี่
เฮ้ย
พร้อมพร้อมสิพบพ่อกับพี่กับน้องแล้วเอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้คอยร้องเพลงสักวัน
เออ
เอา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 
เออจับไปนกเขา
ใจเย็นแท้ใจเย็นแท้
คือร้องตะเวนให้ร้องเพลงซาสักวันพี่น้องเขามาเบิ่งพุ่นน่ะขออนุญาตร้องเพลงสักวัน
ปาด
อย่ามาปาด
วัดโต
มื้อนี้ขออภัยหลายๆย้อนเสียสูตรเด้นี่คนเขามาเบิ่งนี่
โอ้
แม่น
เออ
เสื้อสูทมันก็คือกันเด้แต่ว่าคนละสี
ชงคือกันชงชง
เอาอ้างเนี่ยอ้างเนี่ย
ชงนี่
คู่แฝดจักแฝดหยังดอก
ตัวนี้ตัวนี้งัวตัวนี้ควาย
ว้า
กระทิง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 
อยากหยอดเพลงหยอดทางใดได้ครับขอมาเลยครับผมไม่ต้องหยอดครับผมเพราะว่าเราไม่ใช่ตู้เพลงนะครับ
ครับผม
เราก็ลอง
เออ
ขอขอเข้ามาเราก็ร้องเลย
เราเป็นตู้อ่าบริจาคครับ
ครับผมครับผมเอาก่อนจะผู้พ่อกับเอ่อผู้ที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามเสียงหายคือว่าซั่น
ครับอ่ะ
ได้ยินไหม
บ่รู้แล้วแต่มันพอเอาเสียงขึ้นนี่ล่ะเสียงขึ้น
เสียงไหน
ไม่ใช่
บอกว่าเสียงในในในแอปแดง
หายอีหลีอะ
ในแดงหายหายโอ้นั่น
ไปเรื่องเพจกันเลย
เอียงน่ะ
เอาพี่น้องทางแอปดำอย่ายอมแพ้แอปแดงเด้อแอปแดงสี่หมื่นคนแล้ว
โทรบอกมาเนี่ย โทรบอกมาเนี่ย บอกผู้ใด แก้มเพิ่นไล่อยู่
เอียงนี่ฟุก
อืม
อย่าโชว์โลโก้กานี่กาอยู่บ่อยู่นี่ผมก็เห็นแต่งัว
แม่นบ่
เป็นหยังมันสิว่าขายของติ
เออ จักละเป็นไหนเป็นไหนสีแดงมาแล้วบ่
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วบ่ครับมาแล้วบ่มาแล้วบ่ มาและบอพิมพ์บอกกันเด้อครับเด้อ พิมพ์บอกกันนะเด้อ
สะดุดบ่
เออมาแล้วมาแล้ว โอเคครับผมโอ้
โอเคโอเค เพราะว่าเมื่อกี้สายทวงหนี้นะครับเราไม่สามารถรับได้นะครับ
ครับผม
ขออภัยหลายๆเรื่องกำลังจัดรายการอยู่อย่ามาทวงหนี้กันกลางรายการนะครับเอาผลงานเพลงนี้ก็แล้วกันเขาลองมากันเบิดทุกผู้ทุกคนนะมาขึ้นกูลองเพลงหยังสู
มาเคลื่อนเจ้าร่องอันนั้นไหม
เพลงหยัง
เอออิหยังก็เฮ้อ
แต่งตัวหล่อทั้งคู่พะนะน่านเห็นบอยกเว้นมึงผู้เดียวเลย
ข่อยสิรอจังได๋ล่ะข่อยเป็นผู้ชาย
ขอเพลงจิ๊กโก๋นำเข้าพะนะ
อ่า
ขออนุญาตร้องเพลงช้าๆซึ้งๆให้พี่น้องฟังกันแล้วกัน
ครับซาซาซึ่งซึ่ง
ทีนี้แกะยัง
นะครับสักหนึ่งผลงานเพลงคิดฮอดทุกคน
เอา
ครับ
อหย่าง
นี่แกะแล้วบ่เพลงนี่
เงินสิเบิดแล้ว
แกะยัง
มื้อหน้าจังมาฟังไหม
น่าสิบ่ได้ฟังอีกคือเก่าละมื้อ
บ่มื้อนี้บ่ได้ฟัง
มือหนามือหนาก็แต่อาทิตย์บ่หัน
เออ เออ เอาขึ้นฮอดทุกคนแล้วก็จังพบพ้อกับน้องนุ่งลูกเต้าลูกหลานผู้เพิ่นมาเยี่ยมมายามมื้อนี้นะครับ
เออ ครับ
คิดถึงทุกคนถึงเราจะยากจนแต่ก็ยังอยากจะเจอกัน
นั่ง
เงินที่เบิด
เอาไว้ เอาผลงานเพลงอาสาครับผมจากพระเอกใหญ่ ไหมไทยหัวใจศิลป์ครับ
เฮ้ย
เอา เออ เข็มกมลชัย
นกใหญ่ใจสปอร์ต
เจริญเจริญศิลป์ พระเอกใหญ่นกใหญ่ใจสปอร์ตครับพี่น้อง
พี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ